จากภูเก็ตไปพังงากันมั่งค่ะเรื่องราวสร้างรอยยิ้มที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
รองสารวัตรจราจรชื่อดังของเมืองพังงาค่ะ
อ่าคนดังแล้วคนนี้
คนพังงาไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ
ครับ
บอกว่าทนไม่ได้แล้วทนเรื่องอะไรไม่ได้ทนฟังเสียงเพลงไม่ได้ค่ะ
ครับ อ่า เนี่ยในภาพในภาพนี้ครับเป็นขบวนแห่งานสมโภชศาลหลักเมืองนะครับนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่เขาก็รำกันนะแต่ว่าปรากฏว่าผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนนี้ในขบวนแห่พันนี้
ค่ะ มีคนแย่งซีน
มีคนขโมยซีนนะครับ
<laughs> ค่ะ
เนี่ยในขบวนแห่เนี่ยนะครับในคนขโมยซีนมาแล้วนะครับรำกับเขากันนะฮะเป็นรองสารวัตรจราจรเมืองพังงา
ค่ะ ค่ะ เอ อ ค่ะ
นะครับเนี่ยในขบวนนะครับนะ
ค่ะเขาบอกว่า
อ่าฐานก็รำร้อยทีเดียว
อ่าภาพบรรยากาศของงานสมโภชศาลหลักเมืองพังงาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะกิจกรรมของเขาเนี่ยก็จะมีการขี่ช้างชมเมือง
ครับ
พังงานะคะแล้วก็มีขบวนช้างจำนวนสามสิบสองเชือกเฮ่มาจากศาลากลางหลังเก่าไปยังศาลหลักเมืองค่ะระยะทางก็สามโลว่านะคะแล้วก็มีขบวนนางรำจากอำเภอทับปุดรำหน้าขบวนกันค่ะ
ครับ ครับ นะครับแต่ว่าคนขโมยซีนก็คือร้อยตำรวจเอกธีรพงศ์ศรีศักดานะก็รู้ว่าหมวดก๊อตนะครับรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงานะครับเจ้าของฉายามีฉายากันเนาะ
<laughs> ค่ะ มีชายากันค่ะ
จะ ตำรวจจราจรชายแดนนะครับขวัญใจประชาชนนะครับนะ
<laughs> ค่ะ
อ่าก็ตอนฐานมาอำนวยความสะดวกอยู่บริเวณถนนตรงแถวๆหน้าอ่าโดยหน้าขบวนแห่นี่นะครับก็อดใจไม่ไหวนะครับเสียงกลองมันยาวยวนเหลือเกิน
ค่ะ อืม <laughs>
นะครับนะก็ออกโบกโบกมือนะครับโบกรถแต่ว่าเป็นสเต็ปการเต้นนะ
ค่ะ ทำงานกันทำงานกันเต้นกัน
อ่าก็ สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่พบเห็นนะครับนะ
ค่ะ
จนพอแกได้หยุดเต้นแล้วเพราะว่าขบวนผ่านไปถึงนะครับนะโดยงานสมโภชศาลหลักเมืองพังงานะครับก็จัดขึ้นระหว่างวันที่สามถึงสิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับยังมีเวลาไปกันได้นะครับนะจัดกันที่ศาลหลักเมืองพังงาตำบลท่ามน้ำถ้ำน้ำพุทธอำเภอเมืองพังงานะครับในงานก็มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านการแสดงของโรงเรียนต่างๆแล้วก็การจำหน่ายสินค้าโอท็อปอาหารพื้นถิ่นและที่แน่ๆไปเพื่อเพื่อไปเล่นหน้าเวทีนะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ไว้เจอหมวดก๊อตอยู่หน้าเวทีกันไหม
ไม่ใช่ไปอ่านางรำนะไปอ่าว่าตำรวจจราจรหมดกฎยิงอยู่ไหมอ่าใครที่ว่าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพังงาหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงผ่านไปผ่านมายังเที่ยวกันได้นะคะจัดจนถึงวันที่สิบเอ็ดวันเสาร์นี้ค่ะ
ครับผม ครับ อ่าแกเป็นคนใจดีนะแกไม่เคยแจกใบสั่งนะหมวดก๊อตนะเพราะว่ามือแกรำแกจดไม่ได้
จริงเหรอ <laughs> เปิ้เปิ้ปากกาว่าเหย่พกมาเตรียมมารำอย่างเดียวนะคะ
<laughs> นั่นนะ ครับ
ยัง